สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทางช่อง YouTube นะคะ สวัสดีพี่ๆที่ติดตามช่อง YouTube นภาพรไหมสุรินทร์นะคะพี่ๆ วันนี้อ้วนมาเสนอเป็นงานผ้าพันคอนะคะพี่ๆค่ะ ผืนนี้นะคะ ผ้าพันคอขนาด 6 ตะกอนะคะพี่ๆค่ะทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ตรงกลางท้องผ้าจะเป็นลายกวางเผือกนะคะพี่ๆค่ะ สีผ้านะคะ สีท้องผ้าจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ขนาดผ้าอยู่ที่ 35คูณ2เมตรนะคะพี่ๆค่ะ สวยงามมากๆค่ะพี่ๆค่ะกวางนี้สวยมาก พี่ๆท่านใดสนใจกด 1 แจ้งรับได้นะคะ 1,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่2นะคะพี่ๆผืนนี้เป็นท้องผ้าเป็นงาน6ตะกอนะคะพี่ๆค่ะ6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ท้องผ้าจะออกเป็นสีฟ้าครามนะคะพี่ๆค่ะฟ้าครามสวยงามมากพี่ๆค่ะ ตรงกลางท้องผ้าจะเป็นลายช้างทรงเครื่องใหญ่นะคะพี่ๆค่ะเป็นช้างเผือกสมบูรณ์มากๆ ขนาดผ้าอยู่ที่ 35คูณ2เมตรรวมคลุยนะคะพี่ๆค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้ด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจกด 2 แจ้งรับได้นะคะ 1,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่3นะคะพี่ๆค่ะเป็นงานทอ6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วนะคะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะออกไปทางสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ ริมบนล่างเป็นสีแดงนะคะพี่ๆค่ะตัวท้องผ้าจะเป็นลายนกยูงนกยูงรำแพนเหลืองทองสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้สวยมาก มีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้ด้วยนะคะ ขนาดผ้าอยู่ที่ 35คูณ2เมตรรวมคลุยนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจกด 3 แจ้งรับมาได้เลยนะคะ 1,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่4นะคะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะเป็นสีม่วงสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ทอยกดอก6ตะกอลายลูกแก้วนะคะ ตัวริมบนล่างค่ะพี่ๆค่ะจะมีเป็นริ้วๆนะคะพี่ๆค่ะสวยงามมาก ขนาดผ้าอยู่ที่ 35คูณ2เมตรรวมชายคลุยตุ้งติ้งนะคะพี่ๆค่ะตรงกลางจะเป็นลายช้างช้างทรงเครื่องใหญ่เป็นช้างเผือกนะคะพี่ๆค่ะสวยงามมากพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจกด 4 แจ้งรับได้เลยนะคะ 1,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่5นะคะพี่ๆค่ะเป็นลายยอดฮิตเลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นสียอดฮิตเลย ตรงกลางจะเป็นท้องผ้าสีดำนะคะพี่ๆค่ะเชิงบนล่างจะเป็นสีแดงค่ะพี่ๆค่ะตรงกลางจะเป็นลายช้างนะคะ ช้างเหลืองทองอร่ามสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะทอยกดอก6ตะกอลายลูกแก้วค่ะพี่ๆสวยงามมากค่ะผืนนี้เชียร์นะคะพี่ๆค่ะขนาดผ้าอยู่ที่ 35คูณ2เมตรรวมชายคลุยตุ้งติ้งนะคะ มีหน้านางด้วยนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจกด 5 แจ้งรับได้เลยนะคะ 1,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะ